กระทรวงพาณิชย์นะคะได้จัดมหกรรมธงฟ้ามหาชนนะคะมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคลดค่าครองชีพแก่ประชาชนในช่วงที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจที่พื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะได้รับความสนใจมากทีเดียวค่ะเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานางพรทิวานาคาศัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมธงฟ้ามหาชนที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีโดยกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายลดค่าครองชีพของประชาชนในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่าครองชีพสูงประกอบกับมีรายได้เท่าเดิมโดยจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดให้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ การจัดงานมหกรรมธงฟ้ามหาชนจังหวัดราชบุรีมีระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งเป็นการจัดงานระดับภาคครั้งที่ ห้า ต่อจากจังหวัดสุโขทัย สุรินทร์ สกลนคร จังหวัดปราจีนบุรีมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาทิการจำหน่ายไข่ไก่เบอร์สองที่ปกติจำหน่ายในราคาถาดละ เก้าสิบสาม บาทหรือ หกสิบห้า บาทน้ำมันพืชชนิดน้ำมันปาล์มปกติราคา สามสิบแปด บาทหรือ ยี่สิบเก้า บาทรวมทั้งผลผลิตจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้เกิดผลต่อเนื่องไปสู่ภาคแรงงานเกษตรกรรายย่อยทั้งนี้ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมากที่นำมาจัดจำหน่ายเพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอย่างแท้จริง
ขอเสียงปรบมือดังด้วยนะครับแล้วก็เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับงานของเรา
ก็คืองานนี้นะคะสิบครั้งนะคะบริเวณกลางเวทีเลยค่ะเชิญค่ะ